สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ วันนี้วันจันทร์ในศึก Monday Night ต่างๆ ก็ถือว่ามีฟุตบอลไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงลีกชั้นนำวันนี้ก็มีอยู่สองคู่นะ จากสองลีกนะ ก็วันนี้แหละจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนละกันนะครับ ไปดู กัลโช่เซเรียอานะครับ จะเป็นอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับซามโดเรียนะครับ อตาลันตาตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับ สี่สิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบห้า เกมก็ ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้น top four อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ตามหลังที่สี่อย่างยูเว่อยู่ หก แต้ม และแข่งน้อยกว่า สอง นัด ก็ถือว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ยาวๆ ถ้าเกิดเกม เก็บเกมตัวค้างได้หมดนะครับ ผลงานช่วงหลังของอตาลันตาอาจจะดูไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือเดาทางยาก มีฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อย่างในเกมลีกเนี่ยไม่ชนะมาแล้วนะครับ ห้า เกมรวด ผลงานตกลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เจอกับงานที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้หนักมากนะ เพราะว่าซามโดเรียก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ซามโดเรียแพ้มาถึง หก เกมจาก สิบ เกมหลังสุดนะครับผม แล้วก็ผลงานไม่ดี ยิ่งสถิตินอกบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาเพราะว่า ซามโดเรียไม่ชนะเกมเยือนมาแล้ว ห้า เกมติด แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมนะ เกมรับเสียประตูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมในช่วงหลังนี้นะครับ ก็คิดว่าวันนี้นะครับ มองกันในภาพรวมก็ถือว่าอตาลันตายังดูภาษีดีกว่า ถึงแม้ว่าสภาพทีมของทั้งคู่นะจะมีตัวเจ็บประมาณหนึ่งมีตัวแบนด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวหลักๆที่เป็นทีเด็ดของทีมเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะ ผมมองว่าอตาลันตาดูดีกว่านะ พวก มาริโอปาสลิดนะครับ มี สปาคอสตา มีอีกหลายๆคนเลยนะ พวกตัว คูไมเนอร์นะครับ มี ลัสลันมารินอสกี้ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกัน ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยเล่นในบ้าน น่าจะชนะได้นะครับ ส่วนราคาที่เปิดมาอาจจะแพงไปนิดนึง ให้อตาลันตาต่อ หนึ่งจุดสองห้า แต่ถ้าเกิดดูจากสภาพทีมของทีมเยือนแล้วก็เรื่องของเกมรับที่ไม่ค่อยดีแต่ผมคิดว่าวันนี้อตาลันตาชนะได้ และมีสิทธิ์ที่จะชนะขาดด้วยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่อ่าลาลิกาสเปนครับ เป็นกรานาดาเจอกับกาดิสนะครับ เป็นการพบกันของสองทีมหนีตายนะครับ ก็ถ้าเกิดดูจากผลงานแน่นอนว่า ไม่ดีทั้งคู่นะครับ กรานาดาเนี่ย ผลงานตามสภาพเลยนะครับ ไม่ชนะมาแล้ว เจ็ด เกมติดต่อกัน แล้วก็เป็นการแพ้ถึง ห้า เกมรวด เกมรับช่วงหลัง ห้า เกมติดต่อกันเนี่ยเสียไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ประตูนะครับโดนยิงเยอะมากส่วนกาดิสไม่ชนะมาสี่เกมติดก็ถือว่าเป็น ผีเน่าลองผุมาเจอกันนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องเลือกเชียร์สักทีมหนึ่งก็ยังมองว่า มีความสูสีกันอยู่เหมือนกันนะครับ ในความคิดผมคิดว่าคู่นี้นะครับ ที่ราคาเปิดมาวันนี้เนี่ยให้กานาดาในบ้านต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถ้าต้องเชียร์สักทีหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น กาดิสดีกว่าเพราะว่าถ้าไปดูเรื่องของ head to head นะครับการพบกันพักหลังส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอกันซะเยอะนะครับ การเจอกันเจ็ดเกมหลังสุดเสมอไปถึงห้าเกมนะครับก็ เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่ผลงานไม่ดีทั้งคู่ เจอชาทีมสูสีกัน ก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยโอกาสแบ่งแต้มน่าจะมีสูงนะครับดังนั้นให้ลองไปที่ กาดิสดีกว่าไม่น่าแพ้นะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับสองคู่ก็ให้เลือกเชียร์ ไปที่ทางฝั่งของอตาลันตาครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นกาดิสนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ